เว้าข่าวชาวระเหว
ใช่ครับพี่โด
ทดลองระบบครับทดลองระบบนะครับครับผม
ทดลองระบบใหม่ของเรานะครับ วันนี้เราก็มาพบกันนะครับกับรายการเล่าข่าวชาวละเวเนาะซึ่งเราก็จะพบกันทุกๆวันพุธสัปดาห์ที่
ครับผม ครับ
2 และสัปดาห์ที่ 4 ของเดือนนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่
ครับผม
9 มิถุนายน
9
2564 นั่นเองนะครับซึ่ง
ครับผม
รายการของเราเนี่ยก็จะรวบรวมเอาข้อมูลข่าวสารนะครับ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นรอบๆประเทศไทยรอบๆจังหวัดชัยภูมินะครับ ก็มารายงานให้กับ พี่น้องทุกท่านนะครับ ได้รับชมรับฟังกัน ซึ่งถ้าหากว่า มีข่าวอะไรเนี่ยเราก็สามารถติดตามได้ที่รายการของเราด้วยนะครับ ซึ่งช่องทางการติดตามนะครับของรายการของเราเนี่ยท่านก็สามารถติดตามได้ที่นะครับเพจ
ใช่ครับผม
Facebook โรงพยาบาลหนองบัวระเหวนะครับ
หนองบัวระเหว
ซึ่งท่านก็สามารถเข้าไป
ครับ
search ได้เลยนะครับ search ว่าโรงพยาบาลหนองบัวระเหวนะครับที่ Facebook เนาะก็จะขึ้นมานะครับรบกวนยังไงรบกวนกดติดตามนะครับกดแชร์นะครับคลิปของเรากดไลค์กดแชร์นะครับที่จะเป็นคลิปนี้นะครับ
กดไลค์กดแชร์ครับ ครับผม
แล้วก็อาจจะเป็นคลิปต่อๆไปในอนาคตของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นอย่างไรเป็นกำลังใจพวกเราด้วยเนาะแล้วก็ท่านก็จะไม่พลาดกับสิ่งดีๆข่าวสารต่างๆมากมายนะครับ
วันนี้นะครับเราก็ได้รับเกียรติพิเศษนะครับจากนะครับคุณพี่จรัสเสนชัยนะครับ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการนะครับหัวหน้ากลุ่มงานเวชปฏิบัติครอบครัวและชุมชนนะครับประจำโรงพยาบาลหนองบัวระเหวของเรานะครับสวัสดีครับพี่จรัสครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับวันนี้นะครับพี่จรัสก็จะมานะครับให้ไขข้อข้องใจนะครับในเรื่องของวัคซีนต่างๆนะครับในอำเภอหนองบัวระเหวของเรานะครับตอนนี้นะครับสถานการณ์ของการรับวัคซีนนะครับของอำเภอหนองบัวระเหวนะครับยอดการฉีดเป็นยังไงบ้างครับพี่จรัสครับ
ก็ อ๋อครับ ก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ พี่น้องชาวหนองบัวระเวของพวกเราทุกคนทุกคนนะครับ สถานการณ์นะครับการฉีดวัคซีนนะครับหลายๆคนกำลังจับจ้องอยู่นะครับว่าจะได้ฉีดวันไหนนะครับ
ครับผม
ในสถานการณ์เองนะครับเราได้เริ่มการฉีดวัคซีนตั้งแต่วันที่ 21 นะครับเป็น ส่วนแรกๆนี่เป็นบุคลากรสาธารณสุขก่อนนะครับเป็นลำดับต้นๆนะครับก็เพื่อที่จะว่าให้พวกเราได้รับบริการนะครับเจ้าที่รับบริการแล้วก็จะสามารถให้บริการ พี่น้องชาวหนองบัวระเวได้นะครับก็เลยเตรียมความพร้อมในส่วนของเจ้าหน้าที่ไปก่อนนะครับ แล้วก็เราก็จะมีหลายๆส่วนที่มาพร้อมๆกันนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นอสม.เองเป็นผู้ป่วยหรือว่าโรคเรื้อรังหรือว่าผู้สูงอายุนะฮะเราช่วงแรกๆนี้เราคัดกรองก่อนนะครับว่าจะให้มาเพียงเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับพอให้บริการไปสักระยะหนึ่งเป็นการทดสอบแล้วก็
ครับผม ครับ
ซ้อมในการให้บริการในอำเภอของพวกเรานะครับเป็นการฝึกซ้อมเจ้าหน้าที่ไปด้วยในตัวนะครับ จนถึงปัจจุบันนะครับที่เราให้บริการก็มีผู้รับบริการทั้งหมดนะครับ ก็ 1,908 คนนะครับเป็น
ครับผม
ยี่ห้อซิโนแวคนี่ก็ไปซะ 1,214 คนนะครับแล้วก็แอสตราเซเนกานี่ก็เป็น 678 คนนะครับ อันนี้ก็โดยคร่าวๆนะครับซึ่งเราแบ่งเป็นบุคลากรสาธารณสุข848
ครับผม ครับผม
คนนะครับแล้วก็ เป็นเจ้าที่อื่นๆที่เกี่ยวกับควบคุมโรคนะ400 กว่าคนนะครับโรคเรื้อรัง76 คนแล้วก็ผู้สูงอายุ323 คนนะครับรวมทั้งประชาชนทั่วไปก็170
ครับผม
คนนะ ก็สรุปแล้วได้เยอะพอสมควรนะครับ
ครับผม
ตอน จะรอ
ครับก็สรุปแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ยอดผู้รับวัคซีนนะครับของอำเภอหนองบัวระเหวของเรานะครับก็อยู่ที่เกือบ 2,000 รายนะ 2,000 คนนะครับทั้งที่ฉีดครบ2เข็มแล้วแล้วก็ฉีด1เข็มรอเข็มที่2นะครับอันนี้คือสถานการณ์ของการรับวัคซีนนะครับในอำเภอหนองบัวระเหวของเรานะครับตอนนี้นะครับแล้วก็สิ่งที่หลายๆท่านนะครับสงสัยนะครับแล้วก็ถามเข้ามามากนะครับนั่นก็คือนะครับเมื่อลงทะเบียนไปแล้วเนี่ยจะได้ฉีดวัคซีนตอนไหนครับ
โอ้พอดีนะครับ เท่าที่ผ่านมานะครับก็ขอเรียนให้พี่น้องพวกเราได้ทราบนะครับ ว่า ทางโรงพยาบาลก็ได้รับการจัดสรร จำนวน วัคซีนนะทั้งสองชนิดนะครับจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชัยภูมินะครับซึ่งพอเราได้รับการจัดสรรเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาเตรียมนะเตรียมความพร้อมไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่เองนะสถานที่ของโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ ประชาชนกลุ่มเป้าหมายนะครับที่เราต้องให้บริการก่อนเรียงตามลำดับความสำคัญนะครับซึ่งเราได้กำหนดนะ ความสำคัญอยู่ที่ผู้ที่มีความเสี่ยงสูงนะครับเป็นอันดับต้นๆนะครับแล้วก็จะเรียงตามลำดับนะเพราะว่า
ครับผม
เนื่องจากว่าวัคซีนเรามีจำกัดนะครับแล้วก็มาเป็นช่วงๆนะครับ ก็จะเป็นเราเริ่มเรียงลำดับตั้งแต่นะครับ
ครับ
ที่เราให้บริการอยู่ ตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับวันที่7ที่8ก็เป็นกลุ่มโรค7โรคนะ7โรคเรื้อรังแล้วก็กลุ่มผู้สูงอายุนะคนอ้วนนะครับคนอ้วนนี่ก็หมายถึงค่าดัชนีมวลกาย35ขึ้นไปแล้วก็มีน้ำหนักตั้งแต่100กิโลกรัมขึ้นไปนะครับ
ครับผม
แล้วก็กลุ่มอื่นๆที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับที่มีโอกาสที่จะสัมผัสโรคก็ได้แก่บุคลากรนะตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่อสมนะครับเราก็ยัง ไม่ครบนะครับยังได้เป็นบางส่วนนะครับ
ครับผม
เจ้าหน้าที่เกี่ยวกับ
ครับผม
การควบคุมโรคตำรวจนะครับบุคลากรของธนาคารนะครับคณะครูนะครับเป็นการเตรียมความพร้อมที่จะไป สอนเด็กๆนะครับเดี๋ยวก็เปิดเทอมแล้วนะครับก็ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ
ครับผม
แล้วก็ท้องถิ่นนะครับแม่ค้าแล้วก็ส่วนราชการต่างๆนะครับแล้วก็
ครับ ครับผม
ในส่วนที่ ที่จะ สามารถควบคุมหรือป้องกันการแพร่กระจายนี้เราจะเลือกเป็นลำดับสำคัญนะครับแล้วสุดท้ายนะครับเราก็ถึงจะไปให้บริการ บุคคลทั่วๆไปนะครับ
ครับผมอันนี้ก็คือในส่วนของคนที่ลงทะเบียนไปแล้วนะครับตอนนี้ก็คือ เราก็จะแจ้งนะครับเป็นกลุ่มๆไปนะครับว่ากลุ่มไหนนะครับที่จะเข้ามารับวัคซีนนะครับในวันไหนช่วงไหนนะครับซึ่งวัคซีนเราก็จะได้รับการจัดสรรมาเป็นระยะระยะนะครับแต่ยืนยันว่าทุกท่านที่ลงทะเบียนไว้ต้องได้ฉีดแน่นอนนะครับครับแล้วก็ข้อถามคำถามที่ถามมากกันอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ถามเข้ามานะครับเมื่อลงทะเบียนไปแล้วรู้วันฉีดแล้วอยากทราบว่าวัคซีนนะครับตัวที่จะได้ฉีดนั้นมีตัวอะไรบ้างอ๋อขออธิบายนิดนึงนะครับวันนี้นะครับที่พิธีกรนะครับไม่ได้ใส่แมสเนื่องจากว่าเราอยู่คนละห้องนะครับกับแขกรับเชิญนะครับตอนนี้พิธีกรนั่งอยู่คนเดียวนะครับเลยไม่ใส่แมสนะครับมันหายใจลำบากนิดนึงครับผมครับเชิญเลยครับพี่จรัสครับ
ครับ ครับ ก็ ปกติในวัคซีนป้องกันโควิดนะครับมันก็แล้วแต่แต่ละแหล่งที่มาเนาะเขาก็มาผลิตมาจากหลายๆแห่งแต่ว่าในประเทศไทยของเราตอนนี้นะครับล่าสุดแล้วก็ทางอำเภอหนองบัวระเวได้รับการจัดสรรนะครับมีอยู่2ชนิดนะชนิดที่1ก็คือซีโนแวคนะครับซีโนแวคนี่จะฉีดห่างกัน
ครับผม
2-4 สัปดาห์นะครับคือฉีด2เข็มนะครับส่วนอันที่2คือแอสตราเซเนกานะครับก็จะฉีด2เข็มเช่นกันนะครับก็ห่างกันประมาณ
ครับผม
ล่าสุดนี้ก็คือใช้16อาทิตย์นะครับแล้วก็16กว่าๆซึ่งหลายคนก็จะสงสัยนะครับจริงๆแล้ว
ครับ
ฉีดห่างนานเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับเพราะว่าประสิทธิภาพมันจะดีขึ้นนะครับผม
ครับก็คือสรุปก็คือวัคซีนที่ทางหนองบัวระเหวหรือแม้แต่ทั้งประเทศใช่ไหมครับที่ได้รับจัดสรรมาช่วงนี้จะมีอยู่2ยี่ห้อนั่นก็คือของ
ครับผม
ซีโนแวคกับแอสตราเซเนกาโดยในช่วงนี้นะครับจะเป็นของแอสตราเซเนกาเป็นส่วนมากใช่ไหมครับ ครับอันนี้คือในเรื่องของ
ครับตอนนี้ ส่วนอีกซีโนแวค
วัคซีนครับผม ครับ
ครับส่วนซีโนแวคนี่ของบางคนที่เขายังฉีดแล้ว มีภารกิจนะครับก็คงจะนัดช่วงเข็มที่2อีกครั้งหนึ่งครับ
โอเคครับผม
มีอีกนิดหน่อย ครับ
ครับผมครับแล้ว คิดว่านะครับวัคซีนนะครับจะมีเพียงพอนะครับ ฉีดให้กับพี่น้องประชาชนไหมครับ
โอ้จากสถิติข้อมูลของอำเภอหนองบัวระเวของเรานะครับมีประชากรทั้งหมดอยู่ ประมาณเอาเลขตัวกลมๆเนาะประมาณ 30,000 นะครับของเราก็ 30,000 กว่าๆนี่แหละนะครับ
ครับผม ครับ
แล้วก็
ครับผม
จากการลงทะเบียนไม่ว่าจะเป็นหมอพร้อมเองหรือว่าที่มาขึ้นกับเจ้าหน้าที่ขึ้นกับอสมนะครับเราก็ได้ลงทะเบียนประมาณ 24,000 นะครับก็เกือบ 25,000 นะครับถ้ากลมๆก็
ครับ
25,000 เนาะแล้วก็
ครับผม ครับ
คิดเป็น80% นะยังไงเพียงพอครับเพียงพอแต่ว่ามันต้องรอระยะเวลาสักหน่อยนะครับ
อืม โอเค ครับผมแล้วก็มีข้อสงสัยนะครับหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่าระบบหมอพร้อมเนี่ยเขาปิด ระบบไปแล้วไม่สามารถเข้าไปลงทะเบียนในหมอพร้อมได้นะครับมีช่องทางไหนในการลงทะเบียนนะครับเพื่อขอรับวัคซีนบ้างครับ
อ๋อ ระบบหมอพร้อมที่ปิดไปนะครับระบบหมอพร้อมช่วงนี้ก็คือใช้จองไม่ได้แต่ว่าก็ใช้ติดตามอาการได้นะครับก็ยังมีประโยชน์อยู่นะครับยังไม่ต้องเลิกใช้นะแต่ว่าการที่เราจะเพิ่มนะครับเพิ่มการลงทะเบียนนะครับเราก็สามารถไปแจ้งความประสงค์หรือความต้องการได้นะครับที่อสมนะซึ่งอสม
ครับผม
แต่ละหมู่บ้านนี่ก็จะมีอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีแต่ละรพสตนะครับซึ่งอสมได้รับข้อมูลแล้วจะไปแจ้งรพสตพอแจ้งรพสตเสร็จก็จะแจ้งอยู่ที่
ครับ
ผู้รับผิดชอบระดับอำเภออีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะอัพข้อมูลให้นะครับ
ครับผม
ซึ่งการที่จะไปแจ้งนะครับอย่าลืมนะครับคือบัตรประชาชนนะครับแล้วก็
ครับผม อืม
เบอร์โทรศัพท์นะครับเอาไปแจ้งด้วยซ่งเขาจะลงรายละเอียดว่ามีชื่อนามสกุลอะไรนะครับมีเลข13หลักยังไงบ้างวันเดือนปีเกิดนะครับพร้อมกับเบอร์โทรศัพท์แค่นี้ครับไปลงได้แบบง่ายๆสบายๆครับ
คึรับผม ครับผม ครับนั่นก็คือนะครับถ้าท่านที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับท่านสามารถที่จะ ไปติดต่อนะครับได้ที่อสมนะครับหรือว่ารพสตนะครับหรือว่าถ้าตำบลหนองบัวระเวนะครับไม่สะดวกติดต่อกับอสมก็ไปติดต่อได้ที่ศูนย์สุขภาพชุมชนนะครับโดยถือบัตรประชาชนท่านไปเพียงใบเดียวนะครับแจ้งชื่อที่อยู่นะครับเลข13หลักนะครับ วันเดือนปีเกิดแล้วก็เบอร์โทรไว้นะเพื่อให้เจ้าหน้าที่ลงทะเบียนไว้นะครับแล้วก็รอคิวในการรับวัคซีนนะครับแล้วก็มีอีกคำถามหนึ่งนะครับที่ถามมาเยอะเนื่องจากว่าในอำเภอหนองบัวระเวของเราเนี่ย มีบุคคลนะครับจากต่างพื้นที่นะครับที่เข้ามาทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของข้าราชการหรือว่าลูกจ้างนะครับที่ไม่ได้มีภูมิลำเนาอยู่ในอำเภอหนองบัวระเวนะครับกลุ่มนี้สามารถที่จะมาขอลงทะเบียนเพื่อรับวัคซีนที่หนองบัวระเวได้ไหมครับ
อ๋ออันนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับเพราะว่า หลายๆคนนะมาทำงานที่อำเภอหนองบัวระเวก็เยอะนะครับแต่โดยมากอย่างเช่นของ
ใช่ครับ
ธนาคารของปตท.หรือว่าการแม่ค้าแม่ขายอะไรต่างๆนะหรือว่าเป็นทำงานในโรงงานต่างๆอันนี้ก็สามารถที่จะ ลงได้นะครับลงได้ก็คือ
ครับ
ลงเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะครับอย่างเช่นในธนาคารอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีบัญชีให้นะมีสมุดบัญชีเป็น
อืม ครับ
Excel ให้นะครับโดยเฉพาะตั้งแต่10คนขึ้นไปนะครับรวมให้มีหัวหน้าทีมนะครับแล้วก็ติดต่อประสานงานได้โดยตรงที่กลุ่มงานเวชปฏิบัติครอบครัวและชุมชนนะครับโรงพยาบาลของเรานะครับพร้อมที่จะให้ไฟล์นะครับไปลงข้อมูลมานะครับถ้ารวมเป็นกลุ่มนี้มันจะดีนะแล้วก็สะดวกด้วยในการประสานงาน
อืม ครับผม ครับผม
นะครับ
อืมครับ อืม ครับผมนั่นก็คือกลุ่มนี้เนี่ยคือกลุ่มที่ไม่ได้มีภูมิลำเนาในอำเภอ หนองบัวระเหว นะครับสำรวจรายชื่อนะครับแล้วก็มาขอแบบฟอร์มได้ที่กลุ่มงานเวชหรือว่าที่พี่จรัสนะครับเพื่อนำไปกรอกข้อมูลนะครับแล้วก็ส่งกลับมาที่พี่จรัสนะครับเพื่อลงทะเบียนหรือว่าขึ้นทะเบียนรอรับวัคซีนจองคิววัคซีนใช่ไหมครับ
ครับ ครับซึ่งไอ้ที่ผ่านมาก็มีหลายๆหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานเองหรือว่าร้านค้านะครับหรือว่าในตลาดเองก็จะรวบรวมมาเป็นประมาณ 10-20 คนประมาณนี้แหละครับก็เอามาแจ้งที่นี่แล้วก็จะอัพให้ครับ
ครับผม ครับ ครับผม ครับผมครับหลังจากที่เราลงทะเบียนไปแล้วเนี่ย คนที่ได้คิวฉีดวัคซีนนะครับเมื่อถึงวันที่จะมาฉีดวัคซีนเนี่ย มีขั้นตอนในการมารับบริการหรือว่ารับวัคซีนยังไงบ้างครับพี่จรัสครับ
โอ้ง่ายนะครับง่ายเรานั่งรถมานะครับจอดที่หน้าโรงพยาบาลแล้วก็เราก็ตรงไปเลยนะตรงไปที่
ครับผม ครับ
หอประชุมเฉิดตะวันนะครับเป็นห้องประชุมแต่ก่อนนี้ใช้เป็นห้องประชุมนะ
ครับผม
ครั้งนี้นะครับเพื่อพี่น้องประชาชนนะครับก็เลยทำเป็น สถานที่ฉีดวัคซีนนะครับ พอไปถึงนะครับตรงหน้าห้องภูมิปัญญาไทยนะครับ
ครับผม
อันนี้ตามที่รูปนะครับไปถึงนะครับเขามีลูกศรให้ชัดเจนนะครับว่าเป็นทางเข้านะครับเราก็จะไป
ครับผม
คัดกรองนะครับคัดกรองเบื้องต้นโดยมีการชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงนะครับแล้วก็ วัดอุณหภูมินะครับว่ามีอุณหภูมิผิดปกติไหมมีไข้ไหมนะครับอันนี้ก็จะดูในรายละเอียดนะครับ แล้วก็ถัดจากที่คัดกรองเรียบร้อยแล้วลงบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งการลงบันทึกข้อมูลนะครับเราจะมี ตั้งแต่นะครับตั้งแต่ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ ที่สำคัญนะครับคือเลข13หลักนะครับเลข13หลักแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับซึ่งเป็นหากเรามีเบอร์โทรศัพท์ตั้งแต่เบื้องต้นแล้วนะครับมันจะสามารถสื่อสารกันระหว่างเจ้าหน้าที่กับ ผู้รับบริการนะครับเพราะว่าถ้าเข็มที่2นี่ยังไงเราต้องมีการติดต่อประสานกันอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
ถ้าหากว่าท่านไม่มีเบอร์โทรศัพท์นะครับก็เอาเบอร์อสมนะอสมที่เป็นอสมหมอครอบครัวของท่านนั่นแหละครับ ลงตรงนั้นเลยนะครับ หลังจากเสร็จจุดคัดกรองนะครับเราก็จะเอาเข้าไป เพื่อเปิดทำทะเบียน ผู้รับบริการของโรงพยาบาลนะครับหรือว่า OPD นั่นเองนะครับปกตินี้ OPD นี่ก็จะมาอยู่ข้างบนนะ สุดท้ายนี่เราก็เอาลงไปข้างล่างก็คือไปเปิดให้นะไปให้บริการที่นั่นเลยเพื่อความสะดวกสบายของท่านเองนะครับพอหลังจาก เปิดบัตร OPD เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมา คัดกรองนะครับอันนี้คัดกรองแบบละเอียดโดยพยาบาลนะครับคัดกรองเรียบร้อยแล้วนะครับประเมินดูว่าท่านจะฉีดได้มีข้อห้ามไหมนะครับถ้าไม่มีข้อห้ามก็จะส่งต่อไปจุดฉีดนะครับแต่ถ้ามีข้อห้ามก็จะไปให้แพทย์นะครับดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นการประเมินซ้ำว่าท่านมีความเสี่ยงสูงไหมที่จะต้องฉีดจะได้ฉีดหรือจะไม่ได้ฉีดนะครับ พอเสร็จขั้นตอนทั้งหรือว่าถ้าใครได้ผ่านแพทย์ก็ไปจุดฉีดยาถ้าใครไม่ได้ไปผ่านแพทย์ก็ไปจุด
ครับผม
ฉีดยาเลยนะครับอันนี้ก็ใช้เวลาแป๊บเดียวนะฉีดไม่ค่อยเจ็บนะไม่เจ็บแล้วก็มีแต่หมอผู้เชี่ยวชาญทั้งนั้นนะเชี่ยวชาญฉีดแล้วไม่เจ็บเจ็บหรือนิดๆหน่อยๆนะครับใช้เวลานิดหนึ่งพอเสร็จจากจุดฉีดยาแล้วครับก็จะไปจุดที่พักนะ
ครับผม ครับ ครับ
พักแล้วก็หลังจากพักเรียบร้อยแล้วนะครับจุดเขาเรียกว่าพักประมาณ30นาทีนะครับพัก30นาที นะว่าหากท่านไม่มีอาการแทรกซ้อนอะไรเกิดขึ้นนะครับก็จะให้กลับบ้านนะครับแต่ว่าถ้ามีอาการแทรกซ้อนนะครับมี หรือว่าท่านมีอาการอะไรที่ผิดปกตินะครับท่านก็ต้องนะ รีบแจ้งนะครับอย่างเช่นที่ในภาพที่เห็นนะครับว่าถ้าหากว่าเป็นมากๆนะครับก็จะได้นอน ดูอาการอีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับแต่ถ้าว่าไม่มีอาการมากก็ไม่เป็นไรนะ30นาทีก็กลับนะครับหรือว่าถ้าเป็นมากคราวนี้เรามีระบบส่งต่อนะครับมีรถรอรับส่งเป็นอย่างดีเลยนะครับรวดเร็วทันใจนะครับ แล้วก็
ครับผม
ถ้าผ่านมานี่ก็มีรับส่งไม่เท่าไหร่ครับมีประมาณคน2คนแค่นั้นเองครับนิดเดียวนะครับ แล้วก็หลังจากที่เสร็จในการจุดพัก30นาทีแล้วก็ไปรับนะครับสำหรับราย เข็มที่1นะก็จะมีรับใบนัด นะครับมารับเข็มที่2นะครับส่วน ท่านที่ได้รับเข็มที่2ครบแล้วนะครับก็จะมีใบ รับรองให้นะครับเป็นใบประกาศนะครับให้ รับรองโดยท่านผู้อำนวยการว่ารับครบ2เข็มแล้วครับผม ประมาณนี้ครับโดยคร่าวๆ
ครับผม ครับผมอันนี้คือขั้นตอนการรับบริการนะครับในส่วนของรับบริการวัคซีนวันที่มาฉีดวัคซีนนะครับแล้วการเตรียมความพร้อมหรือว่าเตรียมร่างกายนะครับก่อนที่จะมารับวัคซีนเนี่ยเราต้องเตรียมตัวยังไงเป็นพิเศษไหมครับพี่จรัสครับ
โอ้ยชิวๆง่ายๆนะครับ <laughs> การรับบริการนะครับก็คือ
ผม
เตรียมร่างกายตามปกตินะฮะทำตัวให้เป็นปกติทุกอย่างนะท่านเคยทำอะไรก็ทำอย่างนั้นแหละแต่ว่าขอให้นอนหลับพักผ่อนให้เยอะๆนะครับ
อืม
ให้เพียงพอนะครับ
ครับผม
แล้วก็
ครับอืม
มีหลายๆอันนะว่าดื่มน้ำเยอะๆหน่อยก็ดีนะครับมันก็จะช่วยให้
ครับ อืม
ร่างกายเราได้ผ่อนคลายนะครับ แล้วก็ท่านที่มียานะครับท่านที่มียาหรือที่มีโรคประจำตัวก็รับประทานตามปกติเลยครับไม่ต้องไปงดนะ
ครับผม มีโรคประจำตัว ครับ ครับผม
ให้กินตามปกติได้เลย
อืม ครับ
นะครับ
ครับแล้วก็ที่มีถามกันมามากเลยนะครับคนที่ตอนเช้าเนี่ยจะชอบดื่มกาแฟเนี่ยดื่มกาแฟก่อนมาฉีดนี่จะมีปัญหาอะไรไหมครับ
อ๋อ ถ้าเคยดื่มกาแฟเป็นปกตินะครับก็กินตามปกตินะที่เขากลัวๆกันก็คือปกติกิน1แก้วแล้วก็ไปซัดสัก2แก้วอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเกินไปนะครับหรือว่าไม่เคยกินเลยเพราะว่าจะมาฉีดวัคซีนแล้วเครียดนะครับไปกินกาแฟอันนี้ไม่แนะนำนะครับเพราะฉะนั้นก็
ครับผม <chuckles> ครับผม ครับ อ่า ครับผม
กาแฟถ้าเราเคยกินเท่าไหร่ก็กินตามปกติไม่เป็นไรครับ
ครับผมครับ
ครับ
หลังจากที่เราทราบขั้นตอนการรับบริการวัคซีนนะครับการฉีดวัคซีนแล้วนะครับหลังจากที่ฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะปฏิบัติตัวยังไงครับหรือว่าต้องทำยังไง
อ๋อก็ปฏิบัติโดยทั่วๆไปนะครับก็เหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรมากนะครับเหมือนคนปกตินี่แหละแต่ว่าให้เราสังเกตอาการของตัวเองนะครับว่ามีภาวะผิดปกติไหมซึ่งภาวะผิดปกติมันจะมีอยู่2อย่างนะครับอย่างที่1ก็คืออาการธรรมดาธรรมดาคืออาการไม่รุนแรงนะครับอย่างที่2ก็คือ
ครับ อืม อืม ครับผม อืม ครับ อืม ครับผม
อาการรุนแรงนะครับที่ต้องมาโรงพยาบาล
อืม
อาการธรรมดาที่ทุกคนนะอาจจะเป็นบางคนเป็นบางคนไม่เป็นนะวัคซีนบางตัวนี้ไม่มีไข้บางตัวไม่มีไข้ก็ไม่เป็นไรนะครับ
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับผม
แล้วก็มีปวดตรงที่ฉีดบ้างนะฮะเล็กๆน้อยๆมีบวมแดงพวกนี้เป็นไม่เกินวัน2วันนะครับหรือว่าบวมแดงนี่ก็อย่างมากก็ไม่เกิน3วันแต่ถ้าเกินนั้นก็รีบๆมาหาหมอนะครับแล้วส่วนอาการรุนแรงนะครับที่ควรจะมาหาหมอที่
ครับผม อืม อืม
ก็คือ1ท้องเสียอย่างรุนแรงนะครับ
อืม
จุกแน่นท้องเป็นผื่นขึ้นอย่าง
ครับ
เยอะๆนะครับอันนี้ก็รีบมา
ครับผม
ครับหรือว่ามีชานะครับหรือว่า
ครับ อืม
พูดง่ายๆถ้าผิดปกติที่ว่าเราผิดสังเกตจริงๆเนี่ยรีบเลยนะครับไม่ต้องรอนะครับเพราะว่าอันนี้วัคซีนมันเป็นวัคซีนใหม่นะครับในการสถิติอะไรต่างๆเนี่ยมันยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเริ่มผิดปกติให้สงสัยไว้ก่อนนะครับปรึกษาได้เลยนะครับ
ครับ อืม ครับผม ครับ ครับผมครับอันนี้ก็คือในส่วนของ ข้อมูลนะครับการรับบริการวัคซีนการลงทะเบียนวัคซีนนะครับในอำเภอหนองบัวระเวของเรานะครับซึ่งตอนนี้ ฉีดวัคซีนไปทั้งหมดนะครับก็เกือบ 2,000 คนนะครับ 2,000 โดสนะครับ
ครับ
ตอนนี้นะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ลงทะเบียนนะครับก็อย่างที่พี่จรัสได้แนะนำไปนะครับท่านที่ยังไม่ลงทะเบียนนะครับท่านก็ถือบัตรประชาชนใบเดียวนะครับไปติดต่ออสม.หรือว่ารพสต.นะครับส่วนใน เขตอำเภอเขตตำบลหนองบัวระเวนะครับก็สามารถที่ไปติดต่ออสม.หรือว่าศูนย์สุขภาพชุมชนได้นะครับไปแจ้งชื่อที่อยู่นะครับเลขประจำตัวประชาชนนะครับวันเดือนปีเกิดแล้วก็เบอร์โทรไว้นะครับเจ้าหน้าที่ก็จะนำลงทะเบียนให้นะครับเพื่อจองคิวในการรับวัคซีนนะครับส่วนขั้นตอนระเบียบปฏิบัตินะครับในการมารับวัคซีนนะครับก็อย่างที่พี่จรัสได้แนะนำไปนะครับว่า ขั้นตอนแรกมีอะไรบ้างขั้นตอนสุดท้ายมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ในเรื่องของ หลังรับวัคซีนหรือว่าก่อนรับวัคซีนปฏิบัติตัวยังไงนะครับก็อย่างที่พี่จรัสแนะนำไปนะครับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ แล้วก็ดื่มอาหาร รับประทานอาหารนะครับหรือว่ารับประทานยาประจำของท่านให้เรียบร้อยนะครับไม่ต้องงดนะครับอันนี้ในก่อนการมารับวัคซีนนะครับแล้วก็หลังรับวัคซีนนะครับหากท่านมีอาการแพ้รุนแรงนะครับท่านก็สามารถที่จะมารับบริการที่โรงพยาบาลได้ทันทีนะครับครับวันนี้เราก็ได้รับ ความกระจ่างนะครับในเรื่องของการรับวัคซีนการลงทะเบียนวัคซีนนะครับ ซึ่งทางพี่จรัสผู้รับผิดชอบวัคซีนเนี่ยก็ยืนยันนะครับว่าชาวอำเภอหนองบัวระเวของเราเนี่ยที่ลงทะเบียนแสดงความจำนงอยากฉีดวัคซีนเนี่ย ได้ฉีดแน่นอนนะครับได้รับวัคซีนแน่นอนนะครับแต่อาจจะเร็วจะช้าต่างกันนะครับอันนี้ก็ต้องขอให้ท่านใจเย็นๆนะครับเพราะว่าวัคซีนจะทยอยมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้นะครับซึ่งวันนี้นะครับเราก็ต้องขอขอบคุณพี่จรัสอีกครั้งครับขอบคุณครับพี่จรัสครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ สำหรับช่วงต่อไปนะครับในช่วงของ สถานการณ์นะครับในช่วง New Normal นี้นะครับ เมื่อท่านมารับบริการที่โรงพยาบาลหนองบัวระเหวนะครับท่านต้องปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับวันนี้นะครับทางพิธีกรภาคสนามของเรานะครับก็พร้อมนะครับที่จะพาทุกท่านนะครับไป ร่วมนะครับรับชมนะครับ พานำเสนอนะครับตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะครับครับช่วงนี้ก็ขอตัดไปที่น้องนัทแล้วก็พี่จุ๋มเลยครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเว่าข่าวชาวระเหว <laughs> ได้ยินเสียงไหมคะ
ได้ยินครับพี่จุ๋ม
ฮัลโหล
โอเคครับ
ได้ยิน
ว่าได้ยิน
ได้ยิน
ฮัลโหล
ค่ะ
ครับ
ได้ยินครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะพาไป
ชัดเจนดีครับพี่จุ๋ม
ดูขั้นตอนนะคะ เรามาถึงโรงพยาบาลแล้วต้องยังไงบ้างนะคะ น้องนัทเผื่อวันไหนที่คุณผู้ชมนะคะ
อ่า
เจ็บป่วยแล้วเดินทางมาที่โรงพยาบาลหนองบัวระเหวจะได้รู้ว่ามาถึงด้านหน้าแล้วต้องทำยังไงกันบ้างเดินเข้ามาเลยนะคะ
ทำไมบ้างครับพี่จุ๋มพาไปหน่อยเร็ว
ปวดหัวปวดร้อนไม่สบายนะคะ เชิญมาเลย มาถึงตรงเคาน์เตอร์
มาที่
ครับ
ค่ะ
ตรงไหนก่อน
ผม
เจอกับพยาบาลคัดกรองด่านหน้านะคะ
สวัสดีค่ะ
พี่จุราพร
ครับ
ค่ะ
นี่นะคะ เป็นพยาบาลต้อนรับเราทำการคัดกรอง เมื่อถึงจุดนี้เราต้องทำยังไงบ้างคะ
ทำไมครับ
เมื่อคนไข้เดินเข้ามาที่จุดคัดกรองนะคะ อันดับแรกเราก็จะมีล้างมือนะคะตาม
นะคะขออนุญาต
ครับ
ไปดูเลยค่ะ
นะตามมาเลยนะคะ
ค่ะ ตามมาเลยค่ะ
นี่ค่ะ ก็จะไปล้างมือด้านหน้านะคะ มีจุดล้างมืออยู่ที่ด้านหน้านะคะ
ตรงนี้คือล้างมือก่อนเลยนะคะ
ค่ะกรุณา
ครับ
ล้างมือเสร็จ
ล้างมือก่อนนะคะนี่คือ
เราก็จะมาวัดไข้
วัดไข้
อ่าฮะ
ค่ะ วัด
แกะสติกเกอร์ค่ะ
แปะสติ๊กเกอร์ติดหน้าอกเพื่อบ่งบอกว่าเราผ่านการวัดไข้นะคะ
ค่ะใช่
อันนี้คือแกะติดเองเลยใช่ไหมครับ
แกะติดเองได้เลยนะคะ
แกะได้เลยค่ะถ้า
ครับอ่า
ครับผม
เราก็มีบริการแกะให้นะ
อาจจะช่วย นะคะ
อ๋อก็คือว่า
คะ
ครับ
แกะติดเองเลยนะครับเป็นการบ่งบอกว่าเราวัดอุณหภูมิแล้ว
ครับ
ล้างมือแล้ว
ถ้าใครไม่แกะติด
ผ่านการคัดกรอง
ไปเจ้าหน้าที่เห็น
นะครับ
อ่าฮะ
สติกเกอร์เจ้าหน้าที่อาจจะบอกว่าวัดไข้หรือยังกลับมาใหม่ก็จะเป็นการเสียเว่ลานะคะ
ใช ใช่
อ๋อครับ
ครับ
ก็จะมาคัดกรองเรื่องการเดินทางไข้ไอเจ็บคอว่าท่านเดินทางมาจากต่างจังหวัดหรือว่าในเขตพื้นที่สีแดงแดงเข้มต่างๆนะคะ
พื้นที่เสี่ยงไหม
ค่ะ
ครับอ๋อ
เรา นะคะ
คัดกรอง
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
อันนี้นะคะหลังจากที่เราได้รับการ
พอคัดกรองเสร็จแล้วไปที่ไหนครับ
คัดกรองเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาชั่งน้ำหนักวัดความดันตามปกตินะคะในช่วงสถานการณ์โควิด
อ๋อ ครับ
-19 แบบนี้นะคะเรามีการคัดเลือกผู้ป่วยยังไงคะที่มารับบริการที่ด้านหน้าผู้ป่วยนอก
ครับ
ถ้าเป็นผู้ป่วยทั่วไปนะคะ ถ้ามีไข้ไอ แต่ว่าไม่ได้เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง สีแดงหรือพื้นที่สีเข้มนะคะ เราก็จะถ้าเป็นไข้ไอเนาะเราจะ
ครับ
เราตามไปดูสถานที่เลยนะคะ
พาไปที่ ARI คลินิกค่ะ
นี่นะคะ
อ๋อ
คือ บรรยากาศนะคะผู้ป่วยนอกนะคะก็จะมี2ที่ด้วยกันก็คือบริเวณที่เป็นผู้ป่วยปกติที่มารับบริการผู้ป่วยนอกเป็นประจำส่วนฝั่งนี้
ครับ
ครับ
ล่ะคะคุณ
เป็นคลินิก ARI ค่ะ
ค่ะ
คือเป็นคนไข้ที่ไข้ไอ
อืมครับผม
ไม่ได้มี
ค่ะ
อืมอืม
พื้นที่มาจากพื้นที่สีแดงค่ะ
ก็จะมานั่งพัก
อ๋อ
ครับก็คือเออ
อยู่ตรงนี้ นี่นะคะ
ครับ
นี่นะคะเดี๋ยวคุณพี่จุราคำนามนะคะซึ่งเป็นพยาบาลคัดกรองแล้วก็ผู้รับผิดชอบในการดูแลคัดแยกผู้ป่วยด้วยนะคะจะพาเราไปดู
ก็ ครับ
คลินิก PUI ถ้าหากว่าเป็นผู้ที่เข้าข่ายต้องยังไงบ้างคะถ้าเข้าข่าย
ถ้าเข้า
ของผู้ที่ต้องไปคลินิก PUI
ข่าย PUI นะคะถ้ามีไข้ไอ มีประวัติเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง เราจะตีคนไข้ไปรอที่คลินิก PUI ค่ะตามมาเลย
ค่ะตามพี่
ครับ
ค่ะ
จุฬาไปเลยนะคะว่า
ผม
ครับ
ต้องไปอยู่ที่ไหนเลยนะคะก็จะออกจากบริเวณของ
ครับ
ผู้ป่วยนอกที่เป็นคนไข้ปกติผู้ที่มีอาการ
ผู้ป่วยนอก และ ARI เนาะครับ
ไข้ไอปกติธรรมดานะคะไม่ได้มีการเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยง แต่ถ้าหาก
แต่ถ้าเห็นว่าไม่มีประวัติว่าไปพื้นที่เสี่ยงใช่ไหมก็จะคัดแยกไปต่างหากใช่ไหมครับ
เลย ใช่ค่ะเราจะตามคุณพี่จุฬาไปเลยนะคะว่าคลินิก
ใช่
ครับ
PUI อยู่ที่ไหนเอ่ย
ครับ
ไปนิดนึง เพื่อแยกโรคนะคะ
แยกนะคะเพื่อลดการแพร่กระจายเชื้อนะคะ
อา
ว่าใครที่มีความเสี่ยงสูงหรือความเสี่ยงที่จะทำให้มีการเกิดโควิด -19 ซึ่งช่วงนี้เป็นสถานการณ์การระบาดด้วยนะคะก็จะแยกมาไว้ตรงนี้เลยบรรยากาศโปร่งโล่งสบายเลยนะคะตอนนี้
ครับ อันนี้คือคลินิก
ครับผม
นี่
โรคทางเดินหายใจเนาะหรือว่า PUI ใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
เราจะมีตู้สวอป
ดูสวอกนะคะ
อะฮะ อันนี้คือเป็นตู้ที่ไว้ใช้เจาะจมูกใช่ไหมครับที่เขาเอาไว้แหย่จมูกตรงนี้
เราเก็บ
<laughs>
ตอนนี้เก็บไปแล้วนะคะไม่มีคนไข้ก็เลยพับเก้าอี้นิดนึง
อ๋อครับ
ครับ
บรรยากาศก็จะโล่งนะคะโปร่งแล้วก็มีแดด
ตอนนี้ก็จะเป็นบริเวณนั่งรอใช่ไหมครับ
อืม
ไปแล้ว
ความรู้
ครับ
มีบอร์ดความรู้
ค่ะมีความรู้ให้ด้วย
อ๋อ ครับ
นะคะ
อันนี้คือจะเป็นการแยกผู้ป่วยเนาะที่มีประวัติเดินทางมาจากข้างนอกใช่ไหมครับ
ตอนนี้เรา
ใช่ครับ
ที่เพื่อมาตรวจ
ก็เก็บเก้าอี้นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วต้องเอาเก้าอี้วางเรียงตรงนี้นะคะแล้วก็ให้คนไข้ได้รับความรู้อ่านนะคะว่าเราต้องล้างมือต้องเว้นระยะห่างต้องใส่หน้ากากแต่ที่สำคัญเลยมาที่โรงพยาบาลหนองบัวระเหวเราต้อง
อืม ครับ ครับ
ใส่หน้ากากใช่ไหมคะ
ค่ะใส่แมส
หน้ากาก
ครับผม
คนนะคะ
อืม
ถ้าใครไม่มีเราก็มีบริการให้ค่ะแต่ทุกคนออกจากบ้านมาก็ต้องใส่ค่ะ
อืม
ค่ะใส่หน้ากากล้างมือเว้นระยะห่างกันด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้นะคะ
ค่ะ
บรรยากาศด้วยสถานการณ์โควิด -19 ทางผู้ป่วยในของเรามีมาตรการยังไงบ้างคะ
ช่วงนี้เราจะเป็นขอความร่วมมือในการงดเยี่ยมนะคะขอให้เยี่ยมผ่านทางโทรศัพท์วิดีโอคอลค่ะเพื่อลดการแพร่กระจายเชื้อค่ะ
ครับ
ค่ะอันนี้ก็คือคร่าวนะคะ
ครับผม
ขั้นตอนในการเข้ามารับบริการที่โรงพยาบาลหนองบัวระเหวในช่วงของสถานการณ์โควิด -19 เพื่อความปลอดภัยของ
ครับ
ชาวหนองบัวระเว
ประชาชนชาวหนองบัวระเหวของ
ครับ
เราทุกคนเลยนะคะ ลาไปแล้วกับรายการข่าวชาวระเหวไปเจอกับน้องนัทเลยค่ะ
ครับ
ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา
ครับผม
ยครับ วันนี้เราก็ได้รับความรู้ดีๆเนาะได้รับสาระความรู้ดีๆนะครับ
มา ครับ
มากมายเนาะจากทางพี่จรัสเสนชัยนะครับ
ครับผม
คนที่มาตอบคำถามเกี่ยวกับโควิดด้วยเนาะแล้วก็สถานการณ์โควิดสถานการณ์เกี่ยวกับ
ครับ
รอบๆจังหวัดชัยภูมิรอบๆอำเภอหนองบัวระเหวของเราด้วยนะครับยังไงก็สามารถกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่เนาะรายการเว่าข่าวชาวระเหวนะครับ
ครับผม
ค่ะ
เป็นประจำทุกๆวันพุธสัปดาห์ที่2และสัปดาห์ที่4ของเดือนนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจของเราด้วยเนาะหมายถึงว่า
ครับผม
ถ้าท่านอยากได้ของรางวัลก็ต้องกดแชร์นะครับคลิปนี้ออกไปด้วยนะครับแล้วก็
ครับผม <chuckles>
ค่ะ
ยังไงพบกับพวกเรา3คนอีกครั้งในรายการ
ครับผม
ว้าวค่ะ
ว้าวข่าว
ว้าวข่าว
ชาวละเว
ชาวละเว
พร้อมนะคะ
เอ <laughs>
เป็นการไลฟ์รูปแบบใหม่นะครับ
เว้าข่าวชาวละเว